ก็มาถึงทางเข้าเลย เออ ก็จะเป็นทางเข้าเลย
ครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับผมโหเดินทางมา ลมแรงมากครับ
เปิ้ลดูข้างหลังเป็นเวลาเป็นท้องฟ้าใส
สวยมากครับตอนนี้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ที่ท่องเที่ยวที่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากจะ
เปอร์เซ็นต์เป็นไงแต่คนก็เข้ามาชมเรื่อยๆก็ปิดกั้นกันอยู่เป็นต้องเปิดไปก่อนแล้วก็ทำงานส่วนอื่นไปใช่ไหมก็สิ่งที่ดีแล้วก็ตอนนี้ของอำเภอก็
ค่ะ
เหมือนขอให้เราช่วยตรึงสถานการณ์คนที่เข้ามาเพราะว่าเขาก็อยากผลักดันให้อำเภอคงเป็นอะไรนะพืชสวนโลกอะไรเขานั่นแหละให้ได้รับการพิจารณาก็ดีไปอย่างเงี้ยพวกเราก็มีส่วนในการเผยแผ่ไปเลย เอาเป็นช่องเล็กๆชื่อช่องอะไรจ๊ะ
เที่ยวไปกับแม็ก
ใช่ไหมใครชื่อแม็กซ์ลูกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ผู้ชาย
<laughs> ใช่ครับ
แล้วคนติดตามประมาณไหนลูก
เที่ยว หา
คนติดตามประมาณไหน
อะไรนะเพิ่
เพิ่งทำ 120เองครับ
งทำ ได้ประมาณเพิ่งเปิด 120ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆช่วยกัน ช่วยแชร์กันไปช่วยนั่นกันไปลูก การพึ่งพาอาศัยไปแล้วมันจะได้เป็นการเป็นงานของเรางานที่เดี๋ยวนี้งานรีวิวอะไรต่างๆเขาก็นิยมกันเนาะยุคสมัยนี้ลูก
ค่ะ ค่ะ
งานสมัยขึ้น สาธุนะ
อันนี้พาเดินดูได้ไหมฮะ
ได้ได้จ้ะ
ได้นะครับ โอ้กว่าจะมาทาง ทางไม่ค่อยดีเลย
ตั้ง GPS ใช่ไหมนะ
<laughs> ใช่ครับตาม GPS มา
แล้วมีหลงไหม
ไม่หลง
ไม่มีหลงครับไม่หลง
อ๋อดีจ้ะ
มาส่วนมากจะเที่ยวแต่ทางภาคเหนือ อันนี้ก็เลยลองมาทางภาคอีสานดู
ท่านกับท่านดิงท่านเป็นคนพะเยา
อ๋อครับ
แล้วพอดีมีลูกศิษย์ศรัทธาก็เลยมาถวายที่ดินที่นี่
ครับ
แม็กเดินไปก่อน
ไป
พี่ว่าถ่ายนี้ก่อนนะ ถ่ายตรงโซนรอบนี้ก่อนเนาะ แล้วพอเสร็จแล้วตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตก
อะไรนะครับ
เนี่ย ถ่ายตรงแบบว่า
อ๋อตรงพอดีเดินมาถ่ายแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อันนี้สร้างนานยังครับ
ถ้ำนี้2 ปีเนาะแต่ว่าจริงๆเพิ่งเปิดให้ชมก็แค่เดือนเดียวเอง
อ๋ออันนี้สร้างมา2
จริงๆก็
ปีแล้ว
ใช่ใช่
ปกติคนมาเยอะไหมครับ
เสาร์อาทิตย์ก็จะพอสมควรเยอะอยู่เหมือนกันถ้าวันปกติวันธรรมดาก็จะแบบทยอยทยอยมา
สวยนะ นี่เลยครับผม ใครที่จะมาสนใจเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเจ้าที่เนี่ยจะพาเราเดินดูนะครับ ก็จะเป็นศาลอะไรครับ
จ้ะ
อืม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยไปคำชะโนดมา
อ๋อที่อุดรใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับที่อุดร ตอนนั้นไปคำชะโนด
อ๋อ
อันนี้ถ้าดูเสร็จก็จะเป็น ไอ้ไข่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ดูหน่อยวัน
ได้โชคเยอะนะกับไอ้ไข่
ล่าสุดก็ไปคำชะโนดเขาให้เลขมา
อ่า
เขาให้มา0409ถ้าคนตัดเป็นมันออก093
อ่า
แต่ไม่ได้แต่เล่นแค่409ครับคนน่าจะถูกเยอะเพราะว่าบางคนก็เอาลงเป็น093บ้าง
เออ
094บ้าง
เดี๋ยวลอง
ตรงนี้นี่เป็นน้ำท่วม
ดูได้
ล้วงไหได้เลยครับ
หรือ สะพาน
ได้
ว่าล้วงไหดู
ล้วงหาย
ฮะ
ล้วงไหเอาเลขดู
ล้วงหายตรงนี้แล้วก็ลองไปล้วงที่ปู่เวทอีกที่หนึ่ง
อืมล้วงดู
วันนั้นเขา
ล้วงเลยเราถ่ายนะ
มาล้วงตรงปู่เวทเขาได้ไปตั้งหลายหมื่นนะ
อืม แต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยเป็นอย่างนี้เลยไหมครับหรือว่ายังไง
แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นในถ้าพูดมันจะเป็นป่าช้าเก่า
อ๋อป่าช้าเก่า
ป่าช้าเก่าแล้วแบบ มันจะเป็นที่ที่คนแถวนี้เขาไม่กล้าเข้ามา เพราะว่าแบบตอนเช้าเขาเล่าให้ฟังก็จะมีแบบคนแบกศพออกมาแบกศพออกมาอะไรเงี้ยเหมือนกับเขารวมกันมาฆ่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมผมว่าอยู่ ทางมาเนี่ย จะเปี่ยวมาก <laughs> ไม่มีไฟเลยนะ
ไม่มีเลย
อันนี้ยังคุยกันอยู่ว่าเราต้องหาที่พักไว้รอไหมเนี่ย เอาเลขเดียวไหม
อันนี้เลขอะไร 69
สามตัวไปเลย
เลข6เลข4เลข8
486
ก็648
ก่อนกระต๊อบตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นที่องค์ครูบาท่านเคยเข้านิโรธกรรมเนาะ
อืม
จริงๆท่าน มีชื่อเสียงจากการเข้านิโรธกรรมจากภาคเหนือ
อ๋อท่านอยู่ภาคเหนือใช่ไหมครับ
ใช่ท่านอยู่พะเยาจ้ะ
พะเยา
แล้วก็เลยมี ท่านมาสร้างบารมีที่ชัยภูมิ คนก็เลยคนที่เมืองคงอ่ะไปใส่บาตรออกนิโรธท่านก็เลยแบบว่าศรัทธาก็เลยถวายที่ดิน มีทั้งที่นี่กับที่ชัยภูมิเนาะแต่ท่านก็เลือกที่นี่
อืม ครับ
ค่ะ
เอ๊ะไปไหนนะ บริเวณวัดกี่ไร่ครับตรงนี้
ถ้าตรงโซนนี้จะ9 ไร่จ้ะ
อ๋อ
แต่จริงๆถ้าเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ด้านหลังอีกก็จะอยู่ที่15 ไร่
อืมครับ เพราะว่าที่รู้เพราะว่ามีญาติอยู่โคราชอยู่แถวนี้พอดีครับ เขาเลยว่าให้แนะนำมาเที่ยว
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็เลยมาดู
ก็คนแถวนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่าแบบว่ามีถ้ำมีอะไรเพราะว่าเพิ่งเปิดได้ประมาณช่วงแค่กฐินที่ผ่านมาน่ะแค่เดือนเดียวเนาะ
อืมครับ
แต่ว่าจากการที่แบบว่าอย่างพวกเราช่วยกันเผยแผ่แบบ YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเริ่มรู้จักกัน
อ่า เข้าตรงไหนได้บ้าง
จะเข้าถ้ำเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวไปถ่ายตรงน้ำตกก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
ถ่ายโซนรอบนอกให้เสร็จก่อน ตรงนี้น้องถ่ายแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผ่านแล้วครับ อืม
วันที่กฐินที่ผ่านมาพระอาจารย์แจ้ท่านก็มา
อืมอาจารย์แจ้อ๋อครับ
ใช่
ต้นเป็นสวนน้ำตกนะครับ ตอนแรกเดินเข้ามาตกใจ
ยังไง
ตกใจว่าสวยครับ
อ๋อ เหมือนในภาพอยู่ไหมน้องที่จริงกับในภาพที่เราเห็น
ว่าจริงสวยกว่าครับ ใช่ต้องมาดูกับตาครับ
ใช่
ต้องมาเห็นกับตา
อลังการเฉพาะนี่แบบพญานาคเนี่ยใช้เวลาสร้างประมาณ2 ปีได้เลยนะ
อืม
แล้วก็สังเกตแบบว่าเกล็ดพญานาคจะแบบว่าไม่ใช่เป็นเกล็ดที่พิมพ์เอา จะเป็นการปั้นปูนสดเลยเนาะ
อันนี้ปั้นเอาเลยครับ
ปั้นเอาจ้ะปั้นทุกเกล็ดเลยนะคือปั้นมือปั้นมือทุกเกล็ดเลย
อืม
เดี๋ยวสังเกตความอ่อนช้อย แล้วก็การลงสีเนี่ยจะใช้ช่างหลายทีมมากเลย กว่าจะเสร็จถ้ำก็ประมาณ2 ปีอะ <laughs> แต่ถ้า
อันนี้เข้าไปในข้างในได้ไหมครับ
ตรงนี้จ้ะน้อง
อ๋อเข้าตรงนี้
อันนี้ก็สร้างได้ถ้ำอยู่สร้างได้ประมาณอยู่ที่70%อยู่เนาะแล้วภายหน้าองค์พระครูบาท่านอาจจะต่อเติมไปด้านหลังอีก
ครับ ไปทุกคนเราไปดูข้างในกัน
นี่ก็จะมีกลุ่มเวสสุวรรณอยู่ทางหนึ่ง
อืม
ที่ท่านใส่สีเขียว แล้วก็ปู่ชีวกมารองรับ
อ้าวมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เข้ามา
เมื่อกี้ไปไหนมา
เป็นจุดสวนต้อนรับ
อืม ฤาษีนางรอง
ทำน้ำมนต์
อ่ะเดินหน้าตามเลยครับ
อันนี้ถ้าทางสายของวัดท่าซุงเนาะก็คือท่านขุนพระอินทร์กับท่านย่าสุชาดา
ครับ
ส่วนองค์นี้คือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทางสายของท่าซุง แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษี องค์นี้ก็พระแม่จามเทวีซึ่งเป็นคู่บารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาหลายชาติค่ะ
อืมครับผม
นี่ชื่อถ้ำนาคามหาเทวาโพธิสัตว์ เพราะชื่อนี้จะสังเกตเห็นมีพระอริยสงฆ์ที่แบบว่ารู้จักในประเทศไทยเยอะ
ครับ
เลยได้ชื่อว่าเทวามหานาคาโพธิสัตว์
หลวงพ่อรวยเนี่ยนี่หลวงพ่อรวย
แล้วก็อันนี้ด้านหน้าพระพุทธรูปนี้ก็คือสมเด็จองค์ปฐมความรู้สึกพิเทพ พญานาคคู่นี้ก็จะแทนปู่อนันตนาคราชกับย่าศรีอีสานนันตวดีจ้ะ พญานาคนี้จะหน้ายิ้มนะแต่ละ <laughs> เสียนเนี่ยเราสังเกตหน้าท่านจะยิ้ม
<laughs> ครับ
แล้วก็พญานาคตามเสาเนี่ยจะแทนกษัตริย์ของนาค นาคาธิบดีทั้ง9ที่อยู่ตามเสานี้ ส่วนกลางสระ
อืม
น้ำเต้าหัวใจถ้ำก็จะเป็นองค์นี้จะเป็นย่าศรีปทุมมา ส่วนองค์นั้นที่เราเห็นด้านหลังก็จะเป็นปู่ศรีสุโธ
อืม
แล้วก็องค์นี้เป็นพระประธานถ้ำนี้ จะชื่อสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิทรงเครื่องล้านนา
อืม
ซึ่งจำลองมาจากองค์ใหญ่ด้านบน
ครับ
แล้วก็ภายหน้าเดี๋ยวองค์ครูบาท่านจะนำพาในการปิดทองคำแท้จ้ะ ต่อไปในอนาคต
อ๋อ
เชิญด้านนี้ นี่ก็จำลองการประสูติของพระสิทธัตถะราชกุมารตอนที่ท่านประสูติและท่านเดินได้7ก้าวแรก แล้วก็มีดอกบัวมารองรับค่ะ ทีนี้ก็จะแทนคลังมหาสมบัตินาคราชนครบาดาล เราเชื่อว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เมืองบาดาลจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย บางคนก็จะมาที่ศรัทธาก็จะมาขอพรอะไรเบิกทรัพย์จากปู่ทวดนาคราช
อืม อืม
แล้วที่นี่ก็จะเป็นส่วนของใต้ฐานพระใหญ่นะชื่อวิหารน้อยร้อยล้านเนาะ อันนี้จะแทนเป็น อาณาจักรของสมัยโบราณ ในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7ซึ่งพญานาคองค์นี้จะเป็นผู้ที่ดูแลพระชายาของพระเจ้าชัยวรมันที่7ค่ะก็คือชื่อพระนาค
อืม
สององค์นี้ก็จะเป็นองค์จำลองของพระเจ้าชัยวรมันค่ะ
วันนะครับ อืม
นี่เป็นหอพระธาตุ
สวย
ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุองค์กลางเลยก็คือเป็นของพระสมณโคดม ก็คือพระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันเลย ส่วนรอบๆนี้บางส่วนจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็บางส่วนจะเป็นพระอรหันตธาตุ ที่องค์พระครูบาท่านได้รับมอบมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายป่ากรรมฐาน
หลังนาคปรก
นี่ก็คือพระแม่โสมา สิริกาเทวนาคาเทวี ซึ่งจริงๆแล้วท่านเป็นพญานาคเก้าเสียน แล้วก็อันนี้จะจำลองเป็นความงามของท่านว่าถ้าท่านได้แปลงกายเป็นมนุษย์ท่านจะมีจุดเด่นคือความงดงามที่งามมาก แล้วก็คุณธรรมเด่นๆของท่านคือการบูชาแล้วก็ความมั่นคงในความรัก และความเด็ดเดี่ยวความกล้าหาญจ้ะ
ลักษณะเหมือนท่านมองเลย
จริงใช่ไหม
<laughs> ใช่
นี่ก็ออกมาจากถ้ำแล้ว แต่จริงๆแล้วก็จะมีการลอดใต้ท้องพญานาค9จุดอยู่นะ
อืม ทำไมต้องรอดเก้าจุดครับ
จริงๆก็
อันนี้รอดได้เหรอเดินรอดเหรอ
ใช่เนาะจากจุดนี้น่ะ จุดนี้จะรอดไหม
รอดก็ได้ฮะมาถึงแล้วต้องรอดฮะ
เชิญเลยภาวนาคาถาตามนี้ได้เลยนะ นี่จะเป็นเจ้าปู่ทวดนาคราชมหาโพธิสัตว์จ้ะ
มาเราจะรอดครับเพราะมาถึงที่แล้ว
แล้ววันนี้กลับเพชรบูรณ์เลยเนี่ย
โอ้ไม่ครับ
นโมสโมนมีนาคราชรักษา ตรงนี้จะเป็นองค์เจ้าย่าทวดนาคราชมหาโพธิสัตว์
อืม
จุดที่5จากที่ทำจาก
อ๋อเรา
แล้วองค์นี้จะเป็น จำลองเป็นกายมนุษย์ปางมนุษย์ของเจ้าปู่เจ้าย่าทวดนาคราชนะเนาะ
สาธุ ครับ
จุดนี้จะเป็นจุดที่จะเสี่ยงทายก็คือถ้า
เชียงไฮ้อ๋อ
ใช่ไม่ใช่อันนี้นะ
อ๋อ
คือเสี่ยงคำทายของเรา
อ๋อ
ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนาะก็คือถ้าจะเสี่ยงทายให้เราเอาหน้าผากจดที่ลูกแก้วดวงนี้และอธิษฐานเสี่ยงว่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จก็ขอให้เรารอดจุดที่9ด้านหลังนี้ถ้าเกิดว่าไม่ชนอะไรก็คือโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จก็จะสูง
อ้าวอ้วนลองดิ นะ
อ๋อ
รอดยังไงก็รอดธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาหน้าผากจดได้เลยจ้ะ
เลย
ยาทุนคราชมหาโพธิสัตว์ น้องได้ตรงนั้นได้เลยนะ
เดินลอดไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่ก็ก้มหน่อยเถอะ
ก้มไหม อ๋อ
ซึ่งความหมายขององค์เนี่ยก็คือเป็น ต้นตระกูลของพญานาคทุกสายตระกูล ที่มีความปรารถนาความเป็นโพธิญาณก็คือความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตแล้วก็ได้ดูแลตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ปฐมก็คือพระองค์แรก แล้วก็พญานาคก็จะสืบลูกสืบหลานมาดูแลกระทั่งถึงองค์ปัจจุบันนี้นี่เป็นความหมายของท่านที่องค์ครูบาท่านให้ไว้นะ
อืม ครับ
ฉะนั้นการที่เราได้บูชาก็เหมือนกับเราได้บูชาคุณธรรมของโพธิสัตว์ ก็เหมือนกับเราได้ไหว้พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ในความหมายจ้ะ
ครับ ตอนแรก พี่แม่ตอนเดินเข้าไปผมนึกถึงที่หนึ่ง ตรงที่
วง
ใช่วัดมณีวงศ์
อ๋อจ้ะ
อืม
ที่นครนายก
ใช่ตอนนั้นก็ไปมาแล้วครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจะแบบว่ามันจะเหมือนอยู่บนเกาะเลยอะตรงเนี้ยเหมือนว่าธรรมชาติเงียบๆแต่ตรงนี้จะรู้สึกร้อนหน่อย <laughs> อันนี้ความรู้สึกผมนะ
เหรอ อ๋อ อ๋อ <laughs> จ้ะจ้ะ
เออตอนนี้จะเย็น
หมายถึงว่าเย็นเย็นก็คือเวลาเข้าถ้ำเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ เออก็แป เนาะแบบอาจจะทิศทางลมหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าตอนแรกก็คือมันก็ร้อนนะ
อืม
แต่พอสร้างเสร็จมันก็จะเย็นพี่ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
ใช่ อืม
แล้วพระแม่โสมาองค์เนี้ยที่แบบว่า หลายคนเห็นเหมือนมอง เพราะว่าองค์นี้มาถึงพี่ก็เห็นท่านชำเลืองพี่ครั้งแรกเหมือนกันนะ พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าที่เนี่ยแบบเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
สระน้ำนี้ก็ใช่ก็มีพญานาคอะไร ปู่ดำอะไรเงี้ยอยู่ ใช่แล้วก็หลาย ๆ ที่ที่
แล้วตรงเนี้ยปิดกี่โมงครับ
6 โมงเย็นจ้ะ
โมงเย็นตรงนี้กี่โมงแล้วกัน
ใช่ ตอนนี้5 โมงครึ่ง
อ๋อ5 โมงครึ่ง
<laughs> ยังมีเวลาเดินอยู่
อืม
เดี๋ยวน้องแล้วก็มีในลานนั้นที่เป็นลานร่ม แต่ลมมันจะแรงหน่อยเวลาที่เราถ่ายต้องระวังนิดนึงเพราะว่าร่มจะปลิวลงมา
อ่า มาหลานร่มกัน นี่จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ ใช่ อันนี้น่ะ ชื่อว่าดงกุเวนเนาะ แล้วก็ จะสังเกตจะมีเห็นปกติเราจะเห็นว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ชาย แต่ว่าจะมีผู้หญิงด้วยนะ
ใช่
เนี่ยองค์เนี่ยก็คือย่าเวสสุวรรณี
อืม
ซึ่งองค์พระครูบาสร้างจากที่ท่านเห็นในนิมิต ว่าปู่เวสสุวรรณน่ะมีอีกปางหนึ่งที่เป็นผู้หญิงก็คือย่าเวสสุวรรณีจ้ะ
ในเวสสุวรรณนี้ผมเพิ่งได้เคยได้ยินนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าท่านเห็นในนิมิตท่านก็เลยให้ช่างสร้างตามนี้เลย
เข้าไปแต่ที่นี่ก็จะมีแค่ท้าวเวสสุวรรณแต่ไม่เคยได้ยินชื่อ
ใช่ย่าเวสสุวรรณี
นี่เลย อืม
ท่านจะไว้สำหรับสงเคราะห์ผู้หญิงโดยตรง เพราะว่าบางทีที่มันมีอะไรที่แบบว่าต้องถึงเนื้อถึงตัวย่าเวสสุวรรณีก็จะสงเคราะห์ได้ง่ายกว่า
อืม แล้วองค์นี้นะครับ
องค์นี้ก็คือพญาปุริศาสตร์ ซึ่ง จริงๆก็จะเป็นอำมาตย์เอกของปู่เวสสุวรรณ ท่านจะทำหน้าที่ แทนปู่เวสสุวรรณในบางเรื่อง ที่อย่างเรื่องที่แบบว่าอาจจะต่ำๆหน่อยนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าทางไสยศาสตร์มนต์ดำนี้ใช่ไหม
อืม
ก็จะได้พญาปุริศาสตร์ซึ่งท่านได้ฉายาว่า กินผีบันดาลทรัพย์
อืม
คือท่านจะเป็นคนคอยจัดระเบียบผู้ผีปีศาจที่แบบว่าบางตนที่เกเรอย่างเงี้ยท่านก็จะจับกิน แล้วก็
นึกว่าทำงานแทนท้าวเวสสุวรรณ
จริงจริง
ในเรื่องที่ต่ำลงอันนี้
ใช่ <laughs> ก็ทำเกือบทุกเรื่องแหละบางทีท่านก็จะให้แบบว่าเสนาท่านอะทำแทน
<laughs> อืม
แต่ว่าถ้าเรื่องต่ำๆเนี่ยก็จะเป็นองค์ที่เป็นอำมาตย์เนี่ยทำแทนให้หมดเลย
เพราะว่าถ้ามีสามตาสามารถมองเห็นได้ทุกอย่าง
ใช่ใช่ อันนี้ยังถือว่าเป็นองค์ใหญ่สุดในภาคอีสานอยู่นะ สูง5 เมตร
อืม ไปเข้าไปร่ม
กระบองปู่เวส
อ๋อกระบองปู่เวสนะครับ ทำไมมีสีฟ้าด้วยอ่ะ องค์นั้นนะครับ
หน้าเทพบุตรจ้ะเนาะ
อืม
จริงๆแล้วก็คือ ที่ได้ชื่อว่าดงกุเวนเพราะว่าตอนแรกก็จะมีแบบไม่กี่องค์หรอกเนาะเป็นของวัดเอง แต่พอดีมีญาติโยมที่มาขอพรบางทีเขาขอพรแล้วเขาประสบความสำเร็จ เขาก็มาสร้างถวายไว้ที่นี่ ก็เลยเกิดเป็นดงกุเวนเกิดขึ้น
อืม ครับ เข้าไปร่มกัน ร่มฮะ ทำไมถึงขึ้นชื่อว่าร่มอะครับข้างใน
นะ
ทำไมมีร่มอยู่ข้างใน
ก็ ใช่ก็ ต้องการให้มันเป็นแบบว่าเป็นบรรยากาศเหมือนแบบว่าสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร่มแบบทางภาคเหนือจะเป็นล้านนาเลยนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่ง จะมีมุมด้านล่างเนาะอนาคตก็จะเป็นแบบเหนือเลยจะเป็นล้านนา
อืม
เพราะว่าตรงนี้ยังแบบกำลังต่อเติมอยู่ยังไม่สมบูรณ์ดีจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวภายหน้าก็จะมี เป็นบัววิกตอเรียแล้วก็ให้คนลงไปนั่งถ่ายรูปได้กลางสระเลยจ้ะ สมเด็จองค์ปฐมอีก6 องค์
อืม
ให้เป็นพระพุทธเจ้า10 พระองค์
รอข้างบนเหรอครับ
ใช่ใช่หล่อข้างบนเนี่ยที่เห็นเราเห็นเป็นฐานเนี่ยจ้ะจะมีอีก6 องค์หล่อก่อนสิ้นปีนี้แหละจ้ะ
อืม เดินเข้าไปได้ไหมเนี่ยว่าไม่ตกใส่เลยเนี่ย แข็งแรงไง
แต่ต้องลุ้นเพราะว่าบางทีจะตกลงมายิ่งลมแรงด้วย
<laughs> ไม่เดินเข้าไปหรอก
<laughs> ไม่ไม่น่าเสี่ยงที่ว่า เนี่ยที่ตกลงมานี่แหละ
ใช่
วันนี้ลมแรง สังเกตที่แบบว่าจะมีใบไม้เต็มเลยจริงๆก็คือกวาดตลอดประจำนะ
อืม
แต่ก็สู้ลมไม่ไหว
อืม
มีน้องถ่ายรูปบรรยากาศ จริงๆตรงแถวเนี้ยถ่ายรูปได้หมดเลยแต่คนจะเดินมาไม่ถึง
อืม อืมแสดงว่าต้องสร้างเยอะใช่ไหมครับคือมีไอ้ตรงนี้เยอะ
ใช่ใช่จุดนี้ยังเหลืออยู่เยอะเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็จะมีต้องมีเดี๋ยวจะมีปู่อื้อลืออยู่กลางสระเนี่ย
อืม โหอันนี้ยังสร้างไม่หมดนะยังสวยขนาดนี้นะ
ใช่
ถ้าเกิดสร้างหมดเสร็จหมดจะสวยขนาดไหน
จ้ะ จะเปิดให้ชมถึงจุดนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าอาจจะเปิดให้ชมด้านในอีก ข้างในก็รอปรับปรุงใช่จ้ะ
มีข้างในด้วยใช่ไหมฮะ มุมนี้จะสวยนะเนี่ย
อืมอันนี้สวยมาก
ใช่มุมนี้จะสวย
เนาะ
ยังไม่มีที่พักครับ
เหรอ
ใช่ปกติเวลาจะไปเที่ยว ก็จะวัดดวงเอาครับ
รับงานที่อ๋อ
อันนี้ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ก็มา
อืม
ใช่ ก็พากันคิดอยู่ว่าถ้าเราไปมันจะถูกทางไหมเนี่ยเพราะมันเพิ่งเปิดนะใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่ แต่เก่งนะมาถูกไม่หลงเลย ขนาดคนแถวนี้บางทีเขาก็ยังไม่รู้ว่ามีถ้ำสมกับชื่อป้ายเนาะเมืองลับแลเมืองบางบด <laughs> ไม่มีใครรู้จัก
อืม ใช่ ไม่แต่เลี้ยวเข้ามาผมยังเฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> คือแบบป้ายมันขาดป้ายเยอะใช่ไหมเนาะป้ายมันไม่ค่อยมีใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยมีป้ายไม่ค่อยมีป้ายบอกทางด้วย อันนี้ต้องเปิดเอาเปิดจับเอา
ต้องแบบว่าเสี่ยง
วัดดวงเอา
วัดดวงเอาจริงๆเนาะแต่เข้ามานี่เป็นเหมือนอีกเมืองหนึ่งใช่ไหม
ใช่ว่าจะมาเตือนมา <laughs>
เสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะอยู่แต่ตอนนี้มันเย็นละคนเริ่ม
ใช่ครับ อันนี้ออกมาตอนอันนี้พากันมาตอนเที่ยงครับ
จากเพชรบูรณ์กี่ชั่วโมงนะเนาะ
ทางมันไม่ค่อยดีด้วยขับประมาณ4 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าทางมันดี แล้ว GPS ไม่ถ้าเกิดว่า GPS ไม่ไปทางเลี่ยงเมืองนะครับ
อ่า
มันก็ประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
<laughs>
อันนี้พาไปทางเลี่ยงเมืองทางลัด
วัดดวงจริง
มันทวงเอา
ๆเดี๋ยวตามสบายเนาะน้อง
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
จ้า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 ไงก็ทักไลน์พี่ไปได้นะจ้า
ครับผม อ้าวนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมมาที่นี่ครับ ตรงนี้นะครับชื่อว่าลาน ทำ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นลานธรรมอรหันต์นะครับ วัดหนองแก้วโพธิญาณนะครับ ผมตั้งอยู่ที่อำเภอคงนะครับ ผม นะครับ ที่นครราชสีมานะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มีเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับ ผม ชมทั่วเลยนะครับ ประวัติความเป็นมาต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาได้กล่าวหรือว่าแนะนำมานะครับผม แล้วก็ที่นี่เนี่ยเพิ่งสร้างนะครับ จริงๆอ่ะที่นี่ทางเจ้าที่แจ้งว่า สร้างมาแล้วประมาณ2 ปีนะครับเพิ่งเปิดให้ชม1 เดือนนะครับผม แต่ว่าก็ยังมี อะไรที่ยังสร้างไม่เสร็จก็จะสร้างขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าที่ตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งหรือว่าจุดที่สำคัญนะครับ ไปตรงนี้เราก็ จะเดินทางไปหาที่พักต่อนะฮะ มาก็ไม่มีที่พักไปลุย